นี่อยู่ที่
หยุด
ฝั่งศูนย์วิจัย
คุณโปรดหยุด
ศูนย์วิจัยและเฝ้าระวังโรคช้างนะแม่นะคะ แอดเฟิร์นเริ่มเริ่มไอเลยนะ แอดเฟิร์นไม่บายนะทุกคน
ดิฉันคงต้องกินลังจืดแล้วล่ะค่ะ
นะคะ ขวัญโอ๊ตขอเสียงด้วยหมายถึงขอเสียงพี่โอ๊ตให้พี่โอ๊ตกรี๊ดอย่างนี้เหรอคะเดี๋ยวอยู่ตรงไหนแล้วคะพี่โอ๊ต
อยู่ข้างหลังเราค่ะ
อ๋อพี่โอ๊ตกรี๊ดนิดนึงค่ะ
กรี๊ดออกมา
กรี๊ดออก
โอ้ยขอโทษ
ดูดูดูหน่วยดูหน่วย
ดูหน่วยหน่วยหน่วย
หน่วยอารักษาหน่วยอารักขาเธอผ่านสุดูดิหน่วย
ระวัง
ช่องแคบ
อารักขาฉันนะคะอยู่ในสุ่มทุมพุ่มไม้แม่เห็นไหมคะนี่คือพี่โอ๊ตนะคะ
โอ้ยากจังเลย
เขาดูลูกสาวของเขานะคะอยู่ในนี้
โอเคเข้าหน้าพอดี
โอเคเข้าหน้าพอดี
แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะพี่เดียวและแอดกระต่ายนะคะ
แล้วก็พี่เดียวนะคะพี่เดียวนะคะ และแอดกระต่ายแอดกระต่ายน้อยของฉันนะคะ อ่า
บรรทายดินระเบิดนะคะดินระเบิดไปแล้วด้วยกระจุยเลยนะคะฟุ้ง
แอดปอปออ่านซะฮาเลยนะคะไม่เขาพิมพ์มาแบบนี้จริงๆนะคะเมื่อกี้นะ แอดสองตัวนี่อยู่ตรงไหนคะ สองตัวนี่นะ
<laughs>
แอดเฟิร์นกินฟ้าทลายโจรค่ะว้ายสู่
เออใช่
น่าน่าจะช่วยได้นะ ตะขาบห้าตัวได้ไหม
กินตะขาบตัวจริงทั้งห้าตัว
แกขาบตัวเป็นๆนะทั้งห้าตัวนะ
<laughs> ฟิลนี่
เขาบอกรีบพิมพ์แอดต้องเข้าใจเอาเองนะคะค่ะแอดเข้าใจอยู่นะคะแอดสามารถแปลภาษา เอฟ ซี ได้นะคะ
ซอก
นะครับพี่จุ้ยนะ
อืม
ตอนนี้น้องยังไม่ไม่กรีดนะแม่อยากฟังเสียงน้องยุ้ยเพราะว่าน้องกำลังกินอยู่นะ
ถ้าปวดปลาชอบเต้น ดูเขาเล่นอยู่
การส่งเสียงก็จะยากนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะแอดกระต่ายนะคะ
อุดมสมบูรณ์ค่ะโชคดีของน้องจริงๆช่วงนี้ก็แล้งมาสักพักแล้วนะคะน้ำ
แรงมากแรงมากแรงมาก
หมดไปตั้งนานแล้วแต่ก็ยังมีหญ้า
ใช่ค่ะ มีหญ้าอยู่นะคะ
ความเขียวอยู่เต็มไปหมด
อันนี้เป็นบุญเก่านะคะของน้อง
บุญค่ะ
แต้มบุญดีนะคะได้อยู่ตรงนี้นะคะก็จะใกล้ๆแปลงแปลงหญ้าริมน้ำเนาะหญ้าธรรมชาติของเรานะคะ
อืม
หนึ่งเขาไปเนี่ยอะไร
สองสาวดูสบายใจมากใช่นะคะ แอดมินก็สบายใจนะแม่ได้ให้แม่แม่ชมนะคะ บรรยากาศการพบกันของเพื่อนรักทั้งสองเชือกที่เขาห่างกันมาระยะหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า และสองเชือกก็ได้รับการไถ่ชีวิตมาทั้งคู่เลยนะให้มาอยู่ที่นี่นะคะศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้จังหวัดลำปางของเราในบั้นปลายชีวิตนะ
ใช่และน้องก็
ไม่ต้องไปเร่ร่อนแล้ว
ใช่ค่ะ
มีอาหารกินตลอดแน่นอนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้องอยู่ในความควบคุมที่เหมาะสมนะคะโดยเรื่องของการจัดการโภชนาการอาหารช้างนะแม่ๆนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีเนาะของน้องช้างนะคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหน
คำถามน้องมีนากับแม่แสนดีจะได้เข้าร่วมกิจกรรมไหมคะ
เราจะจัดอาหารไปเลี้ยงให้ซึ่งเมื่อวานไปเทสสัญญาณแล้วไม่มีนะแม่ ทำยังไงดีนะคะตรงนั้น
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหมพี่จุ้ยเมื่อวานไม่มีสัญญาณเนาะตรงมีนากับแม่
ยังยังยังไม่ได้ไป test
แต่แต่หนูเคยไปถ่ายแสนชัยพอได้อยู่ตรงคอกนะคะ
อ๋อยังไม่ได้ไปเทสใช่ไหม
อ่า
อ่
ตรงคอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
า
พอได้อยู่
วันนี้ว่าจะลองไป test ดู
ลองเข้าไปข้างในอธิษฐานเอานะแม่นะคะทำบุญเยอะๆทำสังฆทานกันเยอะๆนะคะ
<laughs> อ่าช่วงนี้อาจจะต้องทำบุญเป็นพิเศษหน่อยนะให้พวกเราได้มีสัญญาณ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพวกเราได้มีสัญญาณนะแม่นะคะใครทำงานอยู่เกี่ยวกับเอ่อการสื่อสารหรือ ดี แท็ก หรือ True หรือ เอ เอ เอส อะไรอย่างงี้มั้งคะบริเวณแถวศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเราไม่ค่อยมีสัญญาณนะแม่นะคะข้างในคือบอดเลยนะคะ
เราต้องการอย่างอย่างแรงอย่างสุด
เราต้องการอย่างแรงกล้าใครที่ทำงานหรือพอจะรู้จักกับผู้บริหารในสายงานการเอ่อให้สัญญาณโทรศัพท์นะคะ
ทำเพื่อการกุศลนะ
เป็นการกุศลนะคะ ที่เราจะได้มีสัญญาณและแม่ๆจะได้ชมบรรยากาศทุกจุดนะคะเพราะว่าอย่างปังบุญก็จะต้องยืนนิ่งมากนะแม่ ขยับนิดเดียวคือสัญญาณหายเลยนะคะ
แม่วังมันอยู่ในหุบเขาเลยเด้อ
ใช่แล้วก็แม่วังก็อยู่ในหุบนะคะ ไม่มีสัญญาณเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยว
หลาย
ตั้ง
ว่า
ท่าน
เสาค่ะหมายถึงว่ายังไงคะ
ซึ่งเห็นเป็นหุบหุบเขาในภูเขา
เรา เออแอนดูไม่มีสัญญาณ
หลายหลายท่านบอกว่าอยากเห็นทั้งสองเชือกเล่นน้ำด้วยกันค่ะ
ใช่
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังต้องอาบแบบสายยางอยู่นะคะ เห็นคลองที่อยู่ข้างล่างก็จะเป็นคลองขอดขอดอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นโคลน
ใช่ ใช่เป็นโคลน
เป็นน้ำลึก
มันอาจจะ
แล้วตอนนี้
มันชันเลย
เป็นเป็นเปอะเป็นปลักอะมันอาจจะติดได้
ขึ้นยาก
ใช
นะคะ ลงไปเล่นอาจจะเลอะกว่าเดิม
่ ใช่
นะคะ เน้นอาบสายยาง
เลยยังไม่น่ากลัวเท่าขา
โลลง
ใช่ค่ะ
ติดนะแม่เพราะน้ำน้องน้ำหนักเยอะมากนะคะ
ใช
เวลาลง่ไปในโคลนแล้วเขาจะจมลงไป
เครื่องไม้ขา
ใช
ดำขี้
ลึกเนาะ
่
โป้
ขนาดเราก็จมลงไปประมาณจะเท่าเข่าแล้วนะคะครึ่งขาไปเลยนะคะ
ใช่ เนี่ยแสนรู้เอะอะจับหางยุ้ยตลอดเลย
งมจึ๊บเลย
นี่ก็แอบสังเกต
แอด เออ
เงียบๆนะว่าเอ๊ะเขาชอบทำอะไร
ดูยกหางดูยกหาง
ไปขบวนแล้วเอาไปขบวน
ถอยหลังพร้อมกันด้วยนะ
เอาไปขบวนค่ะ
คนพอหน้ากันและถอยหลังพร้อมกัน
อืม อ่ะ กินกันสักพักก็ขอกลับมา
ไปถ่ายหน้าต่อ พยายามจะถ่ายหน้าให้แม่แม่ดู ก็ได้ซัมนี้นะแม่เขาจกปากกันอีกแล้วล่ะ จกหูเหรอ พี่ทูนี่เราจะพี่ทูก็นำอาหารไปเลี้ยงที่หลักใช่ไหมพี่จุ้ยใช่ไหมคะวันช้างไทยพี่ทูก็ได้กินใช่ไหมพี่ทูอ่าพี่กูพี่ทูก็ได้กินนะคะ
ได้กิน แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ในไลฟ์ใช่ไหมอ่าเผื่อมีเซอร์ไพรส์นะแม่ว่าไปว่าไม่ได้นะคะ วันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ เราจะมีพิธีเปิดวันช้างไทย แล้วก็หลังจากเปิดพิธีเสร็จเราจะนำช้างเลี้ยงอาหารที่สโตกนะ แต่ละจุดเลยนะคะอ่าดูซิว่าจะมีเซอร์ไพรส์จุดไหนบ้างนะแม่ เพราะว่าตอนนี้มีคำสั่งจากวงในนะคะ ว่าให้แอดมินกระจายไปแต่ละจุดนะคะเจ็ดจุดนะคะ
เซอร์ไพรส์ที่ว่าคือเราจะได้สัญญาณตรงจุดไหนบ้าง
ใช่เราจะได้สัญญาณไหมนะคะ
<laughs>
อ่า
ห่วงอย่างเดียวคือ
จริงๆเราเตรียมไว้ให้ทุกจุดนะคะ
ใช่ค่ะ
กลัวผ้ามันจะเป็นวุ้น
อาหารมีทุกจุดแต่สัญญาณจะไม่มีทุกจุดนะแม่
ใช่
มันแล้ว
นะคะ
ค่ะ
สัญญาณคือมันแบบ มันจะทำให้ผ้ามันเป็นวุ้นมันดูไม่ชัด
อืม
อืม
จากเมื่อวานที่พี่บอกว่า
วุ้นแปลภาษาเหรอ
ดีแท็กเนี่ยตรงบางบุญอ่ะ
วุ้น
น่าจะชัด กลายเป็นพี่บอกมาดูย้อนหลัง
ไม่ได้
ดีแท็กไม่ชัด แต่อันนี้เนี่ยชัด กลายเป็นว่า
หรอ
เออเอา
อันเนี้ยน่าจะต้องไปบางบุญ
อ๋อถึงว่าอำนาจเขาไปไลฟ์ได้
อืม
เออ
ไงเ
อืม
อันเนี้ยชัด
พราะอันนี้น่าจะชัดที่ปังบุญ
ตอนตอนแรกพี่นึกว่าของพี่ชัด พี่ดูกล้องพี่ไงชัด แต่พี่พอไปดูตอนที่เอาออก
อืม เออออกหน้าจอกลางบ่ได้
แต่งสัญญาณออกสดแล้ว ไม่ได้
เคยไปลองทีหนึ่งของแสนชัย
อืม
จกกันอีกแล้วแม่
ตอนนั้นของหนูมี ไอ เอส กับ True Move
อืม
ก็ได้ทั้งคู่เหมือนกัน
อืม
แต่ตรงคอกนะคะ
อ่าอ่าลองไป test test ดูอีกที
โมทูน่าจะยังไม่ได้ออกมานะคะคุณแม่แต่เราจะนำอาหารไปเลี้ยงให้ที่หลักนะคะอ่าวันที่สิบสามมีนานะคะรับรองว่าทุกเชือกในศูนย์ของเราร้อยกว่าเชือกได้กินหมดทุกเชือกแน่นอนนะคะ จะดูอันไหนก่อนวันนั้นเนี่ยเราจะมีการไลฟ์แล้วก็เอ่อแอดกระต่ายจะเป็นหน้าจอกลางนะคะในการ
เป็นหัว
ดึงสัญญาณแต่ละจุดแล้วก็ฉายภาพให้ดูกันนะคะคุณแม่
โลกล้อง
ในการเข้าซูมนะคะ ซึ่งเมื่อวานเราก็ทดลองระบบไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ
มีคนบอกว่าต้องมีโทรศัพท์อย่างน้อยเจ็ดเครื่องหรือเปล่าคุณแม่
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช้โทรศัพท์แอดมินกันเองนี่แหละค่ะนะคะ
เอาหมายถึงว่าคนดูอะค่ะคือจริงๆดูแค่เครื่องเดียวแต่ว่าเขาตัดภาพใช่ไหม
อ๋อคนดูต้อง ดูแค่ครึ่งเดียวตัดภาพใช่ค่ะเราจะไม่ได้ฉายแต่ละจุดตลอดเวลานะคะเดี๋ยวต้องตัดสลับจุดเจ็ดจุดเนี้ยสลับกันไปมานะ
ดึงภาพเออ อืม อืม
ให้ดูภาพบรรยากาศแต่ละจุดนะคะ นี่
เพิ่งเข้ามาค่ะสองสาวเจอกันอันนี้เจอกันสักพักหนึ่งนะคะก็สลับกันทักทายในช่วงแรกก็ทักทายกันนานนิดนึงแล้วก็แยกกันไปกินหญ้าแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาทักทายกันวนลูปอยู่แบบนี้นะคะ
ที่เรา อ่า อ่า ใช่ค่ะ จบกันไปก็จบกันมาอยู่แบบนี้นะคะ
ทั้งวันทั้งคืนก็อยู่ได้
ใช่ค่ะ เพื่อนรักเพื่อนรักนะคะ
ยืนย่น
แสนรู้รอแสนรู้รอแอดมินเข้าไปสัมภาษณ์ค่ะโอนหนึ่งบาทว่าสู
ยืนย่นคอรออยู่นะคะ
ไม่มีคอ
น้องเขาย่นคออยู่อย่างเงี้ย
เอาคอไหนมา
ทำตามเลยเมื่อกี้
มันเขี้ยวเนาะมันเขี้ยวเนาะ มันเขี้ยวตรงตรงคอตรงอกเอออย่าไปดึงมันเขี้ยวตรงคอตรงอกนะคะ
โอ้ยอยากไปดึง
เจ็ดจอในไลฟ์เดียวเหรอคะจะจะมีการสลับจอนะแม่เจ็ดจอไม่ไหวนะคะ กรอบเพชรเจ็ดสีไปเลยหนึ่งนะคะเจ็ดจอไม่ไหวนะคะต้องสลับจอนะคะแอดมินกระต่ายจะเป็นคนตัดสลับภาพให้นะให้ได้ชมบรรยากาศแต่ละจุดนะคะเจ็ดจุดด้วยกันนะคะในวันช้างไทยที่เราจะไลฟ์ให้ได้ชมกันนะคะ จะข้ามมาอยู่ฝั่งศูนย์เมื่อไหร่คะนั่นสิแม่นะคะ
น่าจะวันที่แปด
จะข้ามมาอยู่จะข้ามมาอยู่ฝั่งศูนย์เมื่อไหร่คะ
อ่า วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ใช่ไหม เบื้องต้นหมอวงในบอกว่าวันศุกร์แม่วันศุกร์นะคะ
<laughs> วงนี้แหละค่ะ
วงนี้
วงเมื่อกี้
วันศุกร์
วันศุกร์จะมีการเอ่อทำน้องข้ามไปจากจากฝั่งศูนย์วิจัยข้ามไปที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะแม่แม่
อ่าจะได้อยู่ด้วยกันไหมในช่วงกลางวันในช่วงระหว่างวันก็จะได้จะได้มัดใกล้ๆกันเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าต้องไปดูก่อนว่าพื้นที่ที่เหมาะสมนะคะคือบริเวณไหนแต่คาดว่าจะอยู่บริเวณอาจจะระเบียงชมช้างหรือรั้วไฟฟ้าใกล้ๆกันตรงนั้น
อ่า ใช่ ใช่ อยากเห็นตอนย้ายเอาอีกแล้วเหรอแม่นะคะ ถ่ายเป็นวิดีโอแล้วให้ตัดต่อเอาได้ไหมนะคะ
ได้ไหมคะ
อ่า
คุณแสนรู้คะอ้าแต่แสนรู้เขาตาสีน้ำตาล
คุณแสนรู้คะคุณรู้สึกยังไงบ้างคะยื่นไมค์นะคะยื่นไมค์
ยื่นไมค์
จ่อไมค์นะคะ
น้องความใหม่แล้วไปเลย
น่าใช่ค่ะ <laughs> น่าจะไม่ตอบนะคะ ดัมมี่ขอเสียงหน่อยนะคะเป็นคอนเสิร์ตเลยเหรอแม่
เงียบสุดเลยเพราะยุ้ยมาเออ
ขอเสียงหน่อยอย่างนี้เหรอแม่เหรอนะคะ
เมื่อกี้สังเกตดวงตาดวงตาน้องยุ้ยเขาจะสีสว่างกว่าสีอ่อนกว่า นี่คือสังเกตทีละจุด
เขาบอกอยากเห็นตอนย้ายติดสินบนใครได้บ้างคะแรงมากนะแม่นะคะ
ยิ้ม
ไปกดดันเพจโรงพยาบาล
ไปกดดันที่เพจโรงพยาบาลช้างนะคะทุกคนบอกว่าอยากเห็นไลฟ์ตอนย้ายน้องไปฝั่งนู้นนะคะทุกคน
หรือถ่ายเป็นคลิปก็ได้
อ่าเออไปไปกดดันที่เพจโรงพยาบาลเลยนะคะแม่
ค่ะไปค่ะ
เรากระซิบบอกแล้วนะคะ
กระซิบซะดังใช่ค่ะออกทุกโทรศัพท์เลยค่ะ
เออ เออ แอดลองคุยกับน้องหน่อยดูถ้าน้องอยากคุย
แล้วคุยอยู่นะ
Hi Hi เออหันมานะคะ หันมาด้วยสตาเกียรติชัง <laughs> รำคาญกลางหูนะคะกลางหูใส่หนึ่งนะคะ
สายตาเขียว ตาน้องเหมือนง่วงเหรออันนี้ตาเบิกโพรงมากเลยนะคะเนี่ย
อ๋อไปอธิษฐานที่เพจโรงพยาบาลช้างนะแม่ไปบนกันที่นั่นนะคะนะคะ
นี่กระซิบนะกระซิบ
แล้วก็สิบ
กระซิบกระซิบ
กระซิบกับคนคนดูเอ่อ
กระซิบ กระซิบกับคน
อ๋อ
ห้าพันกว่าคน
ดู
ใช่ค่ะ
อ่าห้าพันกว่าคนนะคะแม่เราเราจะได้ยินไปพร้อมเพรียงกันนะคะในสิ่งที่เรากระซิบนะคะ
ดู
วันที่ย้ายจะได้ขึ้นรถคันเดียวกันนะคะไม่ทราบเลยแม่จะได้ขึ้นรถคันเดียวกันไหมคะแน่
ไม่ทราบไม่ทราบ
อันนี้สองคนก็กระซิบกันอยู่นะคะ
เออ
เขาก็กระซิบเราก็กระซิบแม่นะคะ
คือตอนนี้ เราก็เกือบสิบคนนะคะมายืนดูน้องแล้วน้องสองเชือกก็ยืนดูเราเหมือนกัน
ใช่
ใช่ค่ะแม่แล้วดูแล้วดูน้องยืนน้องยืนนิ่งมาก
เดี๋ยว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 ถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ่ายให้ดูอันนี้เขาเขามองเราใช่ไหม
ใช่มองอะไรกันนักหนาอ้ามองกลับบ้าง
ก็คือเขา เออเขามองเรา
มองแล้วกลางหูนิ่งนะงงมากนะคะ เจ้าอยากให้น้องแก้วมณี ได้ไถ่ชีวิตมาอยู่กับพี่ๆน้องๆอ๋อ
แก้วมณีแก้วมณีผู้ใดไหม
แก้วมณี <laughs>
ตอนนี้แก้วมณียังไม่มาเอากรอบเพชรเจ็ดสีไปก่อน
แก้วมณีหน้ามาไม่ได้
เออเอากรอบเพชรเจ็ดสีไปก่อนมณีแดงไปก่อนไหม
ใคร
อุ้ย
ใครอีก
หาไปโดนพี่
เธอไม่ทันยุคมณีแดงสินะ
ไม่รู้ค่ะ
ว้ายเกือบพศอะไรเนี่ย
จับหางอีกแล้วโอ
ต้องอธิษฐานอีกไหมคะอ้ยากดูอธิษฐานก่อนแม่นะคะทำบุญทำสังฆทานเยอะๆนะคะเอ่อสมทบทุนค่าอาหารช้างวันช้างไทยมาเยอะๆนะคะเป็นการทำบุญใหญ่แม่นะคะ
แล้วก็อธิษฐานว่า
ขอให้ได้ขอให้โดน
ขอให้โดน
สีท่าสีท่าสีท่าแสนลูจะตัวใหญ่กว่าเนาะ
แสนลู
แสนลู
แสนรู้ลูก
วิชอบชอบความหัวสูงของแสนรู้มากเลยอ่ะ
น้องหัว
หัว
เหมือน
โชดหัว
สูง
ช้างต้นอ่ะเหมือนช้างเผือกอ่ะลักษณะที่ที่ดีที่สวยงาม
สูง อ๋อ
เร็วๆๆๆๆ
หัวสง่ามาก
ลูกสาวลูก ลูกสาวคะหันมากี้ใส่แม่หน่อยลูกนะคะ
อยากโดนกรีดใส่ค่ะ
เขาบอกให้เรียกนะเขาบอกเขาบอกให้เรียกนะคะ
แต่ที่ศูนย์เราอ่ะช้างเวลาเขาไม่ได้เจอกันนานใช่ไหมเวลาเขาเจอหน้ากันเขากรีดกรีด
เรียกน้องหน่อย
โอ้ยที่ศูนย์นะคืนเดียวมาเจอกันก็คล้ายๆเหมือนกัน
ดัมมี่ ดัมมี่เอ้ย ดัมมี่เอ้ย
เอาเลยกรีดกัน
ใช่
ดัมมี่เอ้ย
คืนเดียวก็เหมือน